นทำอะไร
ได้ได้ ได้ได้ แอดมินแอดแอดมินแบบเหมือนโดนกระติดกับดักอะ <laughs> พังไปเหอะ นั่นนั่นพังใหญ่เลยพังใหญ่เลย
เอาเปิดเปิดเปิด
เออพังใหญ่เลยเออได้เว้ยได้เว้ยขึ้นมาแล้ววะได้แล้ววะได้ไหม โดดได้ไหม เออดีว่ะจะได้ทำใหม่แล้วฝั่งนู้น เอออ่ะอ่ะเอ้ยติดกับดักติดกับดักขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ <laughs> เอาแล้วไง
หล่อนน่ะแอดมินอ่ะ
แอดมินแอดมินทำอะไรแอดมิน แอดมินทำอะไรคะแอดมิน แอดมินคะแอดมิน <laughs> เอาเอาหลงเอางง
บอกบอกดิไอ้ไอ้นั่นไปนอนละสตีฟมันไปนอนนานละ
แอดมินค่ะสตีฟไม่อยู่ค่ะแอดมิน สตีฟไม่อยู่ค่ะไม่ไม่อยู่นะ
เฮ้ยถ้าพังอันนี้เหี้ยเลยนะ
เออไม่ร่วงไม่ร่วงไฟไม่ร่วง
ที่บูชา
ข้างล่างสุดเป็นหิน
ไม่
เป็นหินขั้นสองแล้ว เออตีเถอะ
ใช่เหรอเนี่ย
ไม่ไอตรงนั้นถ้ามันขึ้นมาได้ก็ขึ้นมาแต่ขึ้นตรงเราไม่ได้ แล้วก็ทำลายตรงแท่นที่มีธนูอยู่ตรงนั้นไม่ได้ เดี๋ยวมันก็ตีเดี๋ยวมันก็ตีอีก ตีมาเหอะ
ไอ้แท่นบูชาผมเด็ดิมันไม่พังใช่ไหม
พังดิ
คือทำยากนะพี่ <laughs> ขั้นสองแล้วนะ
เออ โอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฝั่งนั้นพังแต่ถ้าถ้าตรงนี้ไม่พังแล้วหลังจากนี้ไม่พังแล้ว
ปวกแทะว่ะพี่น้องปวกแทะบ้านว่ะ
<laughs> ปวก <laughs> เออแอดแอดมินสตีฟไม่อยู่ สตีฟไปนอนแล้ว โอ้พังใหญ่เลยว่ะพังใหญ่เลยอะ พังใหญ่เลยอะ <laughs> แอดมิน
ไม่เป็นไรครับครับง่าย
แอดมินพังใหญ่เลย โดดหยองหยองหยองเลยอะ เอายิงธนูใหญ่เลยยิงนักนู เอาโดดใหญ่เลยเอา แท่นบูชาไฟพังแน่ๆเลยอะ ไม่เป็นไร <laughs> โดดใหญ่เลย เออดีว่ะได้ซ่อมบ้าน ซ่อมฝั่งนั้น ตีเลยอ่ะอ่ะตีอ่ะอ่ามาได้แล้วเข้ามาได้แล้ว อ่ะโดดยองยองยองอ่ะทุบอย่างเลยอ่ะ
ปวกแทะบ้านว่ะ
สตีฟไม่อยู่ค่ะแอดสตีฟไม่อยู่ หนูดาบสายฟ้าด้วยอู้ชุดเกราะ โลเหล็ก เอาหาใหญ่เลยหารูเข้าหารูใหญ่เลย
ไม่มีทางเข้าแล้วไปคาเบิดนะ
อู้หาทางเข้าใหญ่เลย
เดี๋ยวเวลา
แอด ปะโท ตีกับธนูใหญ่เลยอ่ะ เฮ้ยตายแล้วว่ะธนูตายแล้วว่ะ
ใช่
มันไปขั้นสองหมดแล้ว เฮ้ยพี่โดดไม่ถึงว่ะโดดไม่ได้ว่ะไฟ <laughs> แหลก หาทางขึ้นอย่าเลยอ่ะ เอาหาอย่าเลยเอาลงเอาติดด้วย
เอายังไงดีครับเอายังไงดี
แอดน้ำแอดนะจ๊ะแอดจ๋า ตีเลยอ่ะ
เอายังไงนะคิดครับคิดคิดคิดหน่อย
<laughs> เขาเขียน
คิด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  คิดเร็วครับเอายังไง อ่ายังไงดีนะ อ่ากำแพงสองเอายังไงดีอ่ะเราจะตียังไงดีครับเอ่อ คิดแป๊บนึง นะ
บอกสตีฟอย่าตีไปอะไรนะ สตีฟไม่อยู่
คือคุณระเบิดเข้ามาผมก็มีชั้นยอดบนสุดนะครับมันมันขึ้นไม่ได้ครับ คือยังไงคุณก็ตีพวกเราไม่ได้ครับ คุณจะมาทำไมเนี่ยมันเสียเวลาเปลืองดาบไหมดาบซ่อมไปเท่าไหร่แล้วนะถามหน่อย ดาบซ่อมไปเท่าไหร่แล้วครับ
ทำนานนะจ๊ะ
ไม่นานนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นขั้นสองแล้วขอบคุณมากครับที่เอาออกให้นะเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนเป็นขั้นสองให้หมดเลย
สู้สู้
เอาบอมเลยบอมเลย
แอดสู้สู้ แอดสู้สู้
เพราะว่ามันมีข้างบนนี่ครับเพราะว่าผมสร้างอยู่บนยอดอะถ้าคุณจะฆ่าพวกผมได้คุณต้องเรียกงูหรือว่าเรียกตัวอะไรมาครับไม่งั้นมันไม่ได้ เพราะมันมีมียอดบนสุดอีกครับ อันนี้มันแค่เด็กๆมันไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงต้องยิง เปลืองธนูนะ
โอ้ มันพะยะค่ะ เดี๋ยวเอาเอาเอา
มันขึ้นไม่ได้ก็พยายามจังเลยนะอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเดินเดินเดินโชว์ดิโชว์ในแบบหน่อยดูในแบบเดินโชว์นี่ นี่ดูดูดูนี่หล่อปะหล่อปะ <laughs> หล่อปะเอ
ไอ้ยืนมอ้ง
ย
แอดสตีฟไม่อยู่ค่ะไม่อยู่ อันนั้นจะยิงธนูจะยิงธนูมายิงธนูมา อ๋อจะยิงธนูธนูข้างบนเหรอ อ้าวโดดยิงอย่างเลยอ่ะ โดดยิงอย่างเลย <laughs> เฮ้ยยิงยิงอันนี้ข้างบนว่ะเราอ่ะไฟ ยิงนักนูของเราอ่ะ
จอยเก็บทั้งดูก่อนพี่เก็บทั้งดูก่อน
โอเค เอางานเข้าบันได
แต่ผมเก็บก็ได้มั้ง
บันไดเออเก็บเก็บอะไรขึ้นมาพี่ต้องขึ้นจากข้างบนเนี่ย เอาโดดอย่าเลยโดดจึงจึงเลย เอาโดดอย่าเลยจึงจึงจึงอย่าเลย <laughs> แอดน่ะ แอดเล่นเล่นตลกตอนกี่ทุ่มมาเนี่ย เที่ยงคืน ตีหนึ่ง
แต่ผมเก็บเข้าบ้านก่อนแล้วกัน
เอาโดดอย่าเลยเอาโดดอย่าเลยดู โดดอย่าเลย อ่าโดดเข้าขึ้นชั้นนั้นก็ตีไม่ได้อ่าโดดอย่าเลยอ๋อต่อตัวมีต่อตัวว่ะไฟต่อตัว มีต่อตัวด้วยว่ะแม่ใช้ได้ใช้ได้ ต่อตัวต่อตัว <laughs> แอดตลกแอดมินเซิร์ฟนี้นะคะแบบสนุกนะไม่รู้อีกคนนึงนั่งอยู่แล้วก็กระโดดเหยียบหลังเพื่อนอันนั้นนั่นโดดอย่าเลย
ต่อตัวได้ด้วย เดี๋ยวมีความพยายามที่ผ่าน
เออเอา เออเออดีเดียวแต่ทำ แอดมินเซิร์ฟนี้เป็นคนตลกนะคะสนุกสนุกนะสนุกสนุกไม่ซีเรียสนะพี่จอยยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อคลิปเลย
เดี๋ยวผมไปทำลายกำแพงตรงนี้กัน
ตรงไหนตรงไหน เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้อย่านะ
เอ้ย บันไดบันไดตรงนี้
อ๋อบันไดโอเค
บันไดตรงนี้
เออโอเคโอเค เยี่ยมนั่นแหละขึ้นไม่ได้แล้ว ต่อตัว มีดบอล เกลียนนะคะมีดบอลเกลียนมาก เอาดิแอดมินก็ตลกนะ บอกเลยเอาโดดอย่าเลยเอาเอาโดดจริงๆเออเอาเอาเขาสบายเอาที่สบายใจนะคะ ดีนะที่พี่จอยเดฟบ้านไปแล้วนะด้านหน้าอาจจะพังนะแต่ด้านใน เออป้อมปราการอยู่ประมาณสองชั้นนะ
เฮ้ยได้แล้วเว้ยได้เลย
ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยได้เลยเว้ย เฮ้ยได้แล้วเว้ย
ไม่ได้ <laughs> ยังไงก็ไม่ได้
เฮ้ย
เหนื่อยแทนนะคะเหนื่อยแทนแอดมินนะคะความพยายามเยอะมาก ดูสิดู
เดี๋ยวกูไปฟันมัน
<laughs> เอาดิเอาดิ โอ้เอาเถอะค่ะแอดมินนะคะเดี๋ยวจะเอ่อลงให้นะคะลงให้นะ ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามีใครดูพี่จอยบ้างขอโทษนะไม่ได้เปลี่ยนชื่อคลิปเลย ก็คืออยากจะกดก็กดไลฟ์เลยนะคะเพราะว่ามันเป็นช็อตเด็ดจริงๆนะแอดมินตี ตีบ้านผู้เล่นเลยเบ้าบอนะคะขอแบบขอแบบเดี๋ยวเดี๋ยวตอนจบจะเปลี่ยนนะคะฆ่ามันดีครับพี่จอยสวัสดีนะคะคิดว่าเล่นพี่จอยอะไม่ใช่ขอโทษที พอดีแอดมินตีบ้านพี่จอยในโคแนนนะคะโคแนนแต่เผอิญว่า ตีไม่ได้ พี่จอยทำไว้สองชั้นนะ
เดี๋ยวผมออกไปล่อมันดีกว่าพี่จอย
ฮะ ปล่อยปล่อยปล่อยแอดมิน ใช่แอดมินตีบ้านพี่จอยนะตอนนี้นะเดี๋ยวเอาไว้เปลี่ยนชื่อคลิปที่หลังก็แล้วกันนะ สตีฟบอกปล่อยไป เอาแอดมินแอดมินมีความพยายามมากดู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 มีต่อหลังเพื่อนนะต่อหลังเพื่อน บ้าบอมากเลยแอดมินนะ
ยังพยายามขึ้นอยู่วะพี่จอย
ใช่พยายามขึ้นต่อหลังเพื่อนอยู่แล้วโดดใหญ่เลย
แป๊บนึง
โดดใหญ่เลยขึ้นไม่ได้ คือถ้าเป็นขั้นสองอ่ะไม่ได้
ผมจะไปฟันมัน
ขึ้นไม่ได้โอ้ดูพายุ โอ้พายุ หืมภาพอย่างโหด มานั่งดูแอดมินกันนะแอดมินมีความพยายามสูงมากในตีบ้านพี่จอยเนี่ย บ้าบอ <laughs> บ้าบอนะ
อ้าวไหน ไปไหนแล้วอ่ะ
ไปแล้วเหรอ อ้าวเหนื่อยเหรอ
ไหนพี่จอย
น่าอยู่ตรงมุมนั่นแหละเมื่อกี้ยังอยู่เลย
เนี่ยไม่เห็นมี
เอออยู่แถวนั้นน่ะเอาไปแล้วอ่ะทั้งนั้นน่ะ
ไม่มี
เอาไปกับพายุ
<laughs>
<laughs> ทำ
อะไรวะ
ทำตัวเป็นตั๊กแตนไปได้ปะโถ เฮ้ยแอดมินเดี๋ยวเดี๋ยว
แหว่งไปนิดนึงพี่ เอามันตีอีกครับพี่
อ่ะปล่อยให้ตีไป ปล่อยให้ตีไปอ่ะ เข้าไม่ได้ยังไงก็เข้าไม่ได้ <laughs> กำแพงบ้านเราแบบหลายชั้นมากเนี่ยแล้วเป็นขั้นสองแล้วอ่ะ เขามีระเบิดแล้วเหรอ
ยัง
โอ้โหไม่มีทางเลยเอากระบองไปไล่ตีแอดมินเหรอ
เพิ่งโดนไอ้นี่ไปเพิ่งโดนสตีฟไอ้นี่ไปอะดิ
อ๋อ เอ้าแอดมินเสกไม่ได้เหรอ
ไม่ได้แอดมินเสกไม่ได้ฟาร์มใหม่
<laughs> งั้นก็ฟาร์มใหม่จ้า โอ้แอดมินนะแอดมินหมดกันหมดท่าเลย
โอ้เสียไปเยอะนะพี่
เสียไปเยอะเสียไปเยอะไม่เป็นไร
ดาบแป๊บ ดาบแป๊บเดียวไม่หมายถึงมันอะ
เอาของของเขาใช่ไหม
คือฟัน foundation อันนึงดาบเลือดลดเยอะมากเลยนะ
อืมดูดิพัง
แล้วดูดิมันมันพังมันพังไปเท่าไหร่อ่ะ
เออ <laughs> โดนกับดักหนูเข้าไป
โอ้แล้วมันเสีย เสียไปเยอะมากอ่ะ
โดนกับดักหนูเข้าไปนะโธ่ นั่นไงนั่นไงนั่นไงอยู่หน้าบ้านหน้าบ้านข้างบ้านเห็นไหมเห็นไหม <laughs> แอดมิน
ลงไปฟันมันไหมเดี๋ยวผมลงไปนะ
เอาดิเอาดิเอาเอาวิ่งตามวิ่งไปตีหัวให้สลบลากมานะเลี้ยงเลี้ยง
<laughs>
<laughs> ไปแล้วว่ะวิ่งกลับบ้านแล้วว่ะวิ่งกลับบ้านแล้วแพ้
ตามกูตามกูตาม
<laughs> แอดมินแพ้ บ๊ายบายแอดมินบ๊ายบาย โอ้โถก็หลงแล้วอะแอดมินนะหนูไม่เป็นไร เอามาใหม่เดี๋ยวมาสู้กันใหม่นะแอดมินนะโหบ้านพังไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ไม่เป็นไร ตอนนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรดี เออไม่กล้าออกจากบ้านเลยเดี๋ยว กลับไปหมดยังวะฮะ โอ้บ้านพังนะ ตอนนี้ทำอะไรได้ตอนนี้ก็ขอทำบันไดก่อนแล้วกันนะเข้าบ้านไม่ได้ตอนนี้ โธ่ นี่ไหนนะตรงไหนพังบ้างนี่ตรงนี้ยังไงก็พังไม่ได้นะเพราะเป็นขั้นสองแล้วไม่สามารถพังแล้วขึ้นมาได้ ถึงจะทำลายข้างล่างก็เหอะก็ขึ้นไม่ได้อยู่ดีนะ คือถ้าเป็นถ้าเป็นบ้านขั้นสองแล้วอะเนี่ยมันทำเรา เซฟไปหมดแล้วเนี่ย โอ้โหมีความพยายามมากเลยเนี่ยมีขึ้นตรงนี้ด้วยนะขึ้นคบเพลิงได้ด้วย โอ้มีความพยายามนะคะ โอเคนะยกนิ้วให้แอดมินก็แล้วกันนะแหมมีความพยายามข้างล่างนี้เป็นกับดักหนูนะคะก็ติดอยู่พักใหญ่ๆเลยนะกว่าจะขึ้นมาได้ อู้แอดมินมีความพยายามขอบคุณมากๆเลยที่รื้อตรงนี้ให้นะเดี๋ยวจะได้วางขั้นสองให้นะ โอ้แจ่มแมวมาก ขอบคุณหลายเนอะ กลับบ้านมาแล้วแอดมินโถ โอเคโอเคเดี๋ยวได้ craft หน่อยนะขอ craft บันไดก่อนแล้วกัน โอ้แอดมินนะแอดมิน พี่จอยค่าแอดเลยเออค่าแอดเดี๋ยวพี่จอยยกให้หน้าที่สตีฟแล้วกันนะคะ craft หนามไปวางดิพี่จอยเดี๋ยวเดี๋ยวหนาหนามมันเหรอ หนามแหลกเบ้าอ่ะ เดี๋ยวจะวางอีกชั้นหนึ่งก็แล้วกันนะหนาม เออแอดมินนั่งตีบ้านตีบ้านผู้เล่นตีครั้งที่สองแล้วนะ ตอนแรกก็มาตีไปแล้วรอบนึงก็โดนสตีฟไล่ฆ่าไปนะก็น่าจะประมาณห้าสิบห้าสิบนะสูสีทั้งคู่ เพราะแหลกเซิร์ฟแหลกมาก เดี๋ยวนะขอขอแบบทำบันไดเข้าบ้านก่อนบ้าบอมาก บันไดพังหมดเลยหรือ แอดมินไล่ตีบ้านของพี่นะคะบ้านอื่นไม่น่าไม่น่าจะไปนะมาแต่บ้านพี่น่ะ ก็สาเหตุมาจากเอ่อบอทไอตัวคนป่านะคนป่ายิงเขาอะไรเงี้ย คนป่าที่ตั้งไว้หน้าบ้านเงี้ยยิงเขาอะไรเงี้ย <laughs> นะ แม่แอดถือว่าสนุกสนุกค่ะร่วมสนุกกันนะ แอดก็เฮฮานะคะเฮฮานะไม่รู้ว่าหัวร้อนหรือเปล่านะ แต่ก็บอกว่าสู้ๆแอดมินบอกว่าสู้ๆเห็นไหมสู้ๆนะอะไรเงี้ยเห็นปะ แอดมินบอกว่าขอเก็บเวลก่อนแล้วจะมาตีอีกอ้าวค่ะเอาที่สบายใจนะแอดนะ แม่ น้องเห็นคลิปเป็นชื่ออาร์คใช่ไหมแต่จริงๆเป็นโคแนนนะคะอย่าตกใจนะว่าเฮ้ยอาร์คแม่งเปลี่ยนไปว่ะอย่าเพิ่งตกใจ บ้านพี่หายไปประมาณสิบเปอร์เซ็นต์นี่ไง โอ้ยสบายนี่ไงเข้าเข้าข้างนี้เข้ามาปุ๊บก็ติดกับดักหนูดิเนี่ยทำโพรงดักหนูไว้ เดี๋ยวจะทำอีกนะแอดนะไม่ต้องห่วงนะแอด แหมเนี่ยเนี่ยเข้าเข้าทางเนี้ย เข้ามาก็ติดดิไปไม่ได้โดนล็อกนะ ติด โอ้แอดมีความพยายามนะคะ ยังไงก็ไม่ได้อยู่ดีเพราะมันเป็นขั้นสองแล้วนะ เนี่ยทุบไปเหอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว งานเข้าบันไดบ้านหาย งามไส้ไหมล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอดจะโดนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว สิบสองชั้นเลยแล้วกันสิบสองอันแล้วกันนะ บางอาจพังบันไดบ้าน เดี๋ยวจะโดน มันขี้เกียจวางนะแอดนะ เออส่วนแอดมินพี่ไฟนะคะมีดบอลน่าจะไล่เอากระบองไล่ตีหัวไปแล้วแหละ ก็ตามนั้นนะขอทำบันไดก่อน ซ่อมซ่อม ขอซ่อมบันไดก่อนนะ ปึ๊บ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 อ้าวงานนี้ซ่อมไม่ได้ด้วยเงิบ ทำไมตอนแรกวางได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเอ้ยเอ้ยวางไม่ได้วางไม่ได้ งานเข้าอุ้ยอุ้ยกี่ได้นะปึ๊บโอเคอีกอันนึง เร็วเดี๋ยวเขามาตีดักหัวข้างหลังปะโท โอเค อ๋อเขาพังบันไดไปนะโห นี่กำแพงบ้านนะคะขั้นสองแล้วไม่สามารถเข้าได้หรอกบอกเลย เอาล่ะเดี๋ยวซ่อมข้างล่างแล้วกันนะ ขอเข้าบ้านก่อนเออเราเสียนักธนูไปประมาณสามนายนะคะแล้วก็ นักมวยประมาณสามคน โอ้ น่าเสียใจนะคะ สงสารจังเลย อุ๊ย แหลกมาก โอเค ปึ๊บ เข้าบ้าน เข้าไม่ได้หรอก เป็นกำแพงชั้นสองนะ แอดมินน่ะ ตลกน่ะ ไล่ตีบ้านผู้เล่น เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะไม่โดเนทเลยนะ เดี๋ยวไม่ช่วยโดเนทเลยนะ เอาล่ะ ตอนนี้พี่จอยขอเด็กบ้าน
คุยเรียบร้อยแล้วพี่จอย
แอดมินว่าไงมั่ง
ผมผมบอกให้ไปตีนี่ ไปตีไอ้เผ่านู่นอะ <laughs> ไอ้เผ่าที่มันอยู่บ่อน้ำตรงนู้นอะ
<laughs> เอาเหรอ
<laughs> ใช่ แล้วผมบอกแล้วผมบอก
แอดและแอดว่าไงบ้างมาตีเนี่ย ว่า ว่าไงบ้างอะ
เขาเขาบอกว่า ก็ยังไงก็เตือนเตือนสตีฟบ้าง คือคือจริง
อ่ะ
ๆ ไม่อยากจะตีบ้านแต่อยากจะได้ตัวมันเฉยๆงงไหม
อ๋อสตีฟไปนอนแล้ว
เออ
<laughs> สตีฟไปนอนแล้วค่ะ
ก็เดี๋ยวผมผมจะบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเขาหน่อยแล้วกัน
แหม เออ เดี๋ยวบอกให้
เพราะว่าบางทีมันเกินไปเนาะ
เออ
คือแบบตีเยอะไปอ่ะ
<laughs> สตีฟ ได้ยินไหมคุณสตีฟคุณสตีฟเนี่ย
คือแบบคนเล่นใหม่เขาเพิ่งเล่นเงี้ย
อืม
ของเขาก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้วก็ไปตีเขาเงี้ย
เอาล่ะ คุณสตีฟ ได้ยินหรือเปล่า หยุดรังแกผู้เล่นใหม่ด้วย
มันก็ ไม่ใช่อะ
เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเจอพี่จอยตีนะ เดี๋ยวนะ ตีสตีฟนี่แหละ ดื้อ เอาล่ะ ขอค้าฟอร์นิชั่นนะคะ ซ่อมบ้านก่อนก็แล้วกันนะ กำแพง สิบสามอัน เยี่ยม
แต่เวลาลบนี่วิ่งตัวเปล่านี่สบายใจดีอะ
ลื่นใช่ไหม
<laughs> ใช่มันมันลื่นมันวิ่งตามไม่ทันครับเพราะว่ามันใส่เกราะหนัก
เอาล่ะ ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ขอจบลงเท่านี้แหละที่เหลือเดี๋ยวพี่จอยจะ
แล้วเราพอเราฟันทีหนึ่งเราวิ่งออกมาแล้วก็
ซ่อมบ้านแล้วแหละ
ฟันอีกทีนึงได้
ก็สนุกสนุกนะฝันดีทุกคนนะคะ
มันฟันเราไม่โดนเงี้ย
บ๊ายบาย
เราต้องสเต็ปดีๆหน่อยอะพี่จอยลอง